สวัสดีกันทุกๆคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาติดตามสวนเกษตรผสมผสานนะครับของพี่แอ๊ดนะครับหรือว่าช่างแอ๊ดนะครับพี่วัชระมณฑล พิกัดตรงนี้จะอยู่ที่บ้านลันแต้ครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ พี่แอ๊ดได้ เปลี่ยนพื้นที่นะครับที่มันเป็นนาสูงพื้นที่นาดอนครับมาทำนาแล้วครับฝั่งนู้นก็จะเป็นที่นาลุ่มนะครับก็ เริ่มมาแล้วประมาณ 2-3 ปีนะครับถัดจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้เป็นทั้ง อะไรหลายๆอย่างครับเป็นทั้งที่เรียนรู้ที่จะให้พี่แอ๊ดได้มาฝึกนั่นฝึกนี่และท้ายที่สุดนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับต้นทุเรียนในอำเภอก็มาผู้ว่าก็มาครับได้มาเห็นนะครับเริ่มต้นจากสระตรงนี้ก่อนนะครับที่เป็นสระโครงการท่านได้ขุดนะครับขุดถัดจากนั้นก็ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยปลูกน้อยหนานะครับท่านบอกว่าปลูกน้อยหนาเพียงแค่ 4-5 ต้นเนี่ย เท่ากับพื้นที่ทั้งหมดถ้าเกิดว่าเราทำนาเนี่ยเท่ากับพื้นที่ทั้งหมดในการทำนาหมายถึงว่าการ ที่เราได้ขายข้าวนะครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วกับการขายน้อยหนาพี่แอ๊ดบอกว่าขายน้อยหนาเพียงแค่ 4-5 ต้นเนี่ยเท่ากับการ ทำนาบริเวณที่ขุดออกมาเลยนะครับยังไม่รวมถึงกล้วยยังไม่รวมถึงมะพร้าวนะครับแล้วก็ไผ่ด้วย เจอเจ้าของนะครับสวัสดีพี่แอ๊ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอัปเดตเนาะ
ครับ ครับผมครับ
มีหลายคนบอกว่ามาถ่ายมาอัปเดตให้ดูหน่อยวันนี้เพิ่งมีโอกาสนะ
<laughs> ครับผมครับครับ ครับ
โอเค แล้วก็สิ่งที่เห็นรอยยิ้มวันนี้คือเนี่ยครับต้นทุเรียนเป็นความภาคภูมิใจเลย
<laughs> ครับผม
กี่ปีแล้วครับนี่
นี่เข้าปีที่3ครับ
ปีที่3
3 ปีแล้วครับ
ปีที่3ก็ลำต้นใหญ่นะต้นไปดูต้นที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สุดนี่ครับตรงนี้เลย
ครับครับ ใช่ครับ ก็มีต้นเล็กต้นก็เหมือนเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ
ครับผม
ตาม
มันก็มีต้นที่สมบูรณ์แล้วก็ต้นที่ไม่สมบูรณ์เนาะ
นะครับ ใช่ครับนะครับ ครับผมนะครับ
นี่ครับอันนี้คือน่าจะสมบูรณ์สุดแล้วครับนี่
สมบูรณ์ครับนะครับ
ใบเขียวเข้มเลย
ครับผม
โอเคเลยทีเดียวนะครับปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับทุเรียน
ครับ ตัวอย่างตัวนี้รอบสระนี้20 ต้นครับ
20 ต้น
ครับผม
มีตายบ้างไหมครับ
มีตายไปต้นหนึ่งครับ <laughs> ไหนต้นนั้น
มีตายด้วย
ก็ตายด้วยครับผม
มันก็เป็นธรรมชาติเนาะ
ครับผมนะครับ
แล้วก็ด้านขวาครับนี่เป็นบ่อน้ำแล้วก็จะปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว
ครับผม
นะครับก็
ครับ
ช่วง ฤดูน้อยหนาที่ผ่านมานี่เห็นพี่แอ๊ดบอกว่าขายน้อยหนาเพียงแค่ 4-5 ต้นพอๆกันกับขายข้าวหรือว่ามากกว่าครับหรือไงฮะ
โอ้มากกว่าครับ <laughs> มากกว่า
มากกว่าเลยป่ะครับ
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบกับการที่ขุดบ่อออกแล้วก็
ครับ
ไปปลูกน้อยหนา 4-5 ต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าขายข้าวทั้งหมดกับน้อยหนา 4-5 ต้นเนี่ยมันเป็นไงฮะ
เกิดมันต่างกันเยอะเลยครับ
เยอะเลยป่ะครับ
<laughs> ครับผมครับ ขนาดผมทำนานี่ผมยังขาดทุนไป 3,000 กว่าบาทครับ
ทำนานี่ขาดทุนบ่
<laughs> ขาดทุนครับหักนู่นหักนี่แล้วมันยังไม่พอเลยครับคือทำให้กินครับแค่นั้นครับ
ครับผม
ครับ
คือที่มาที่ไปก็พี่แอ๊ดก็เริ่มต้นจากบ่อนี้ก่อนเนาะ
ใช่ครับสารนี้ครับนะครับ
พอหลายๆอย่างมันเริ่มเกิดขึ้นพอมีทุเรียนมีมะพร้าวขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ก็เริ่มขยายมาตรงนี้ไหมครับ
ครับครับแถบนี้ครับฝั่งนี้ครับ
นี่ เริ่มขยายมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ
ครับผม อันนี้เสร็จที่3ฝั่งนู้นครับ ไปก็เสร็จที่4ก็ฝั่งนี้ครับ
ที่เห็นนี่คือใช้งบส่วนตัวใช่ไหมครับ
ส่วนตัวครับส่วนตัวส่วนตัว
เป็นงบส่วนตัวไม่ได้อะไรจากโครงการเนาะ
ไม่มีโครงการครับ เงินของตัวเองล้วนๆครับ
ด้วยความที่มีใจรักและก็ใจมุ่งมั่นนะครับเนาะ
ใจรักใช่ครับใช่มุ่งมั่นเลย
ก็อยากจะทำ
ทำเลยครับ
แล้วก็2 ปีที่แล้วผมพามาดูเป็นลิ้นจี่อะไรนะครับ
ไอ้ของนพหนึ่งครับ
ของอะไรนะครับ
ไอ้นครหนึ่งนครพนมหนึ่งครับ
นครพนมหนึ่งนี่ครับตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วเนาะ
นะครับ โอ้ออกดอกทุกต้นนะครับ
ออกดอกแล้วนะครับ
ครับออกทุกต้นนะครับเนี่ยเป็นที่น่าภูมิใจมากครับเนี่ยออกแบบ
2 ปีเข้าสู่ปีที่3นะครับเนาะถึงไหมครับ
อันนี้ยังลิ้นจี่ยังไม่ถึง2 ปีครับ
อ๋อแต่ว่าที่ทำนี่คือ3
2ปีครับ
ปีแล้ว
3 ปีคือข้างบนครับ
อ๋อโซนข้างบนนี่
ข้างบนคือ 3 ปีใช่ครับ
อันนี้คือโซนรุ่นแรกเนาะพวกมะพร้าวกล้วย
รุ่นแรกครับรุ่นแรกครับเนี่ย มะพร้าวกล้วยครับเนี่ยทุเรียนนะ
ทุเรียนนี่ครับ
3 ปีอันนี้ก็2 ปีครับ
ทางนี้ก็ 2 ปี
อันนี้ ก็ปีหนึ่งฝั่งนู้นก็ปีหนึ่งครับ
ป่ะเดี๋ยวพาเดินดูหน่อยครับมี
ครับผมนะครับ
ลิ้นจี่นครพนม
นครพนมครับนครหนึ่งครับ
ติดลูกแล้ว
นี่นะครับนี่นะครับ
ตอนที่เอามาปลูกเขาบอกว่ามันปลูกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับมีคนว่าเฮ้ยปลูกได้ไหม <coughs> บ้านเรา
อืม
ก็บอกมันสภาพอากาศไม่ได้ต้องภาคเหนือเนี่ยลิ้นจี่ครับ
อืม
ครับอันนี้เราพันธุ์นครพนมคือ เหมาะสำหรับภาคอีสานโดยตรงครับ
อืม
ครับ
มันก็เริ่มออกช่อออกดอกเกือบทุกต้นแล้วเนาะ
ออกแล้วครับเนี่ยนะครับออกทุกต้นครับครูครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย นะครับออก
สำหรับใครที่
ครับ
รอดูอยู่ครับตอนนี้มาเห็นแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเห็นไหมครับนี่มีน้ำเพียรเอาน้ำมาจากไหนนี่หลายๆคนสงสัยเอามาจากไหนครับน้ำนี่
<laughs> คือน้ำมาจากนู้นครับผมทำฝายชะลอน้ำฝั่งนู้นครับเนี่ย
นี่ มันจะมีคลองน้ำอยู่
ของน้ำมาจากนู้นครับเราก็ชะลอไว้เราเก็บไว้ครับเก็บไว้ใช้หน้าแล้งครับ
ครับผม
ครับผมพอเราเสร็จแล้วก็เปิดน้ำมาครับเนี่ยมันจะไหล
ก็ปล่อยเข้าสวน
เข้าสวนใช่ครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่พี่แอ๊ดได้เปรียบจากสวนของหลายๆคนนะครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ผมบาดาลกว่าจะได้ขนาดนี้โอ้ยากมากนะแต่ของพี่แอ๊ดคือ
<laughs> คือ
มีต้นทุนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับถ้ามีแหล่งน้ำแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีจิตใจก็เหมือนเดิมอะไม่มีใจรักเนาะ
ใช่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 ครับแต่ใจรักด้วยครับต้องนี่ด้วยครับ
นี่ตรงนี้ก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ
ปลาด้วยครับนะอาหารปลาอื่นไหนเนาะไม่ได้เนาะ
อันนี้ step 2เนาะก็คือหมายถึงถัดจากอันนู้นคือ
แต่
step แรก
แต่อันนี้ step 2ครับ
step 2
ครับผม step 2อันนี้ครับ
step 3ก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้เนาะ
ตามฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับเนี่ยที่นิวตกปลาอยู่ครับ
ลูกชายวันนี้พาลูกชายกับลูกสาวมาด้วยนะครับ
<laughs>
ให้ลูกชายมาตกปลาเล่นส่วนลูกสาวนี่เป็นผู้ช่วยผู้ตกปลา มาซึมซับครับพูนลูกชาย
พ่อเนี่ย
มีละลูกมีหมดเลยครับตกให้ได้ลูก
มีลูกมี เอาเลย
นี่
ครับ
อันนี้เป็นแต่เดิมก็จะเป็นทุ่งนาเหมือนกับฝั่งด้านขวามือเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่เป็นที่นาหมดครับ เป็นที่นาหมดครับ
ถัดจากนั้นก็มาเปลี่ยนแบบนี้
ครับผมครับ
ก็ขุดเป็นแบบสระธรรมดาเนาะไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมาย
สารธรรมดาไม่ได้ เน้นลวดลายไม่ได้เน้นสีสันมากมายครับธรรมดาคือเน้นการใช้งานครับ
แล้วแต่
ครับผม
ว่าใครจะชอบแบบไหนเนาะ
แบบบางคนทำโครงงานทำเป็นรูปนู่นนี่มันก็ประโยชน์มันก็มันไม่เท่าไหร่ครับ
มันก็แล้วแต่คนว่า
ไม่แล้ว
เป้าประสงค์คืออะไรนะครับถ้าเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวโอเคใช่แต่พี่แอดก็บอกว่าเน้นในเรื่องของการใช้ประโยชน์
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผมเน้นการใช้ประโยชน์ครับ
นี่ครับ
ใช้ประโยชน์ได้จริงครับครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีนี่ครับเริ่มมีกระท่อมมาแล้วเมื่อพักผ่อนหย่อนใจนี่ครับ
ครับผม นั่นนะครับนะ
ยามเย็นๆก็เห็นว่าช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์มานี่พาพี่พาน้องมาย่างปลากันเยอะนะ
นะครับนะครับ ครับ มาเยอะครับ
ไปเดี๋ยวเดินไปดูด้านนู้นครับ
พ่อจะกบ
ครับผม
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นป่ะ
ดูเลยลูกนี่
น้อย
สิ่งที่นะครับเดินไปด้านนู้นครับสิ่งที่มันได้เปรียบคนอื่นก็คือเนี่ยนะครับก็คือมันมีน้ำเนี่ยแหละครับ
<laughs>
<laughs> ผมก็รู้สึกอิจฉาตรงที่มีน้ำเนี่ยนะ น้ำธรรมชาติด้วยนะครับแล้วก็
ทำไมน้ำขึ้นข้างบนได้ด้วย
มันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะครับถ้ามีน้ำมีกล้วยดูลำต้นกล้วยครับโอ้โห
<laughs>
สวยงามจริงครับใหญ่มาก
ใหญ่มากไม่พูดใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหมลูก
ใหญ่มากจริงๆใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะ
ขายกล้วยนี่น่าจะดีกว่าทำนามั้ง
ครับ มันก็ดีกว่าครับ <laughs> ดีกว่าเยอะเลยครับ
ทำไมถึงบอกว่าทำนาแล้วขาดทุนนะครับ มันยังไงมันเกิดจากอะไร
<laughs> ก็ดูปุ๋ยแต่ก่อนกระสอบละ600นี่ขึ้นมา
ครับผม
900ครับ <laughs>
ค่าเกี่ยวค่าอะไรอีกใช่ไหมครับ
ค่าเกียวอีกแล้วก็น้ำมันอีกเลยสารพัดครับนานาเยอะแยะครับ
เยอะแยะเนาะ กล้วยหอมทองนะครับ
ครับหอมทองหอมทองครับ
นี่ครับหอมทอง
ครับ
มะพร้าวก็น่าจะครบปีหนึ่งแล้วมั้ง
มะพร้าว ประมาณปีหนึ่งครับครูครับเนี่ย
ปีหนึ่งเนาะ
แถวนี้ปีหนึ่งครับ
มีทั้งน้ำหอมมีทั้ง
ครับ
มะพร้าวแกงบ้านๆเราเนาะ
ครับมะพร้าวแกงมีทุกอย่างครับไอ้ส่วนนี้มะพร้าวแกงครับครูเนี่ย
อ๋อโซนนี้เป็นมะพร้าวแกง
มะพร้าวแกง
นี่ครับพี่แอ๊ดก็จะปกติแล้วมันจะมีน้ำจากคลองที่ไหลทิ้งนะครับแต่พี่แอ๊ดก็ดึงผันน้ำเข้ามา
ครับดูนะครับเนี่ย
นี่ถัดจากนั้นก็ที่นี่ก็ดึงไฟเกษตรครับก็เลยได้ใช้ไฟเกษตรในเรื่องของการที่จะดึงน้ำขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับเนาะ
นาไฟเกษตร ใช่ครับ ครับไฟเกษตร
เนี่ยก็นี้ก็จะมีปั๊มด้วยพี่แอ๊ดก็จะมีปั๊มนะครับ
ครับมีปั๊ม นี่ครับ
ใช้ไฟเกษตรดึงขึ้นไป
ไฟเกษตรก็เดือนหนึ่งก็ให้ใช้50หน่วยครับ
ครับผม
ห้ามเกิน50หน่วย
ใช้ไม่เกินใช่ไหมของพี่แอ๊ด
ครับไม่เกินครับ
ก็เลยฟรี
ฟรีครับฟรีครับ
<laughs> สบายเลย
<laughs> คือ
ใช้นิดๆหน่อยๆนี่ครับกล้วย
ใช้นิดหน่อยครับคือได้เปรียบเขาครับ คือน้ำเราสมบูรณ์เราไม่ต้องรดน้ำดูอันนี้ความชื้นเรามีเราไม่ต้องรดน้ำนะครับเนี่ย
ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับนี่
ในความชื้นเรามีครับคือมันอยู่เนี่ย
ครับ
คือไม่ต้องอะไรครับ
ครับ
ไม่ต้องรดน้ำต้องอะไรครับ
นี่นุ่นลูกชายเอาเดี๋ยวให้ลุงแอดดูให้
มันติดเลยลูก ติดสายไฟบ่
<laughs> ตกปลาก็ให้ไม่ตกสายไฟมันตกนู่นนะครับนู่น
ก็จะโยนเนาะ
ด้านนู้น
อุ้ยไม่ได้แล้ว
ถึงไหมล่ะ นี่นะครับมะพร้าวฝั่งนี้เข้าสู่ ปีกว่าๆเนาะ
ครับผมปีกว่าครับครับส่วนนี้ครับ
นี่ โอเคเลยเนาะ
ครับ
สมบูรณ์นะนี่ ได้ซื้อกับข้าวบ้างไหมนี่
<laughs> คือถ้าผมตัวเดียวไม่ต้องซื้อครับอยากกินปลาอยากกินกุ้งก็เนี่ยครับมีดักกุ้งอยู่เนี่ยครับ
ดักกุ้งด้วย
ดักกุ้งด้วยครับเนี่ยครับ
สบายเลย
สบายครับคือลูกเขาชอบอาหาร ของเขาเองครับอย่างผมก็ไม่ต้องซื้ออะไรครับ
อย่างเรานี่สบายๆเนาะ
สบายใช่ครับอยากกินปลาก็ตกเอาคนนี้เยอะแยะครับเนี่ย
แต่เด็กๆเขาอาจจะกินอาหารที่มันเป็นตามกระแสหน่อย
เด็กๆก็อาหารเขาตามภาษาเขาครับอยากกินนู่นกินนี่แต่เราก็อยากกินอะไรก็
ครับผม
กินปลาก็อยากกินปลาก็ได้ปลาครับเนี่ย
เนี่ยครับ
เยอะแยะครับเนี่ย
เป้าหมายของพี่แอ๊ดคือจะทำทั้งหมดใช่ไหมครับมันขุด
ใช่ใช่ครับทั้งหมดครับ
แล้วก็ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยปลูก
ครับครับนั่น
พืชที่มันน่าจะมีมูลค่ามากกว่าข้าวเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับผมนั่นนะครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแบ่ง แบ่งพื้นที่ไปทั้งหมดคือก็จะมีพื้นที่ในการทำนาอยู่
ทำนาอยู่ประมาณ2ไร่ครับไว้กินครอบครัวก็เฉลี่ยแล้ว4คนก็2ไร่ก็พอดีครับ
กินไม่หมดเนาะ
ก็ไม่หมดครับพอดีพอดี
และที่สำคัญที่สุดคืออย่างที่บอกว่า
ครับ
ข้าวมันราคาถูกด้วยเนาะ
ครับผม8 บาทครับ <laughs>
โอ้7 บาท8 บาทมันไม่คุ้มกับค่าปุ๋ยค่าที่เราลงทุนไป
ค่ายาค่าอะไรค่าไถ่ไม่คุ้มเลยครับ
นี่ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นแบบนี้พามาอัปเดตครับมะพร้าวท่านก็เริ่มโตแล้ว
ครับผม
อีกสัก2 ปีน่าจะเห็นมะพร้าวเนาะ
2 ปีครับ2 ปีน่าจะได้กินนะครับ
อยากกินมะพร้าว
ได้กินพานู่นมะพร้าวฝั่งนู้นลูกมะพร้าวออกลูกฝั่งนู้นลูก
<laughs> ไอ้ทำที่รุ่นแรกนี่คือออกลูกแล้วครับฝั่งด้านนู้นออกลูกแล้ว
เอาออก ได้ขายครับได้กินนะครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับโอ้โหปลานี่เยอะเลย
<laughs> ขึ้นบุ๊บ
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
ครับผม
ฝั่งด้านนู้นก็ลิ้นจี
ครับผม
โอเคเลยนะครับมีความสุขไหมครับกับการทำแบบนี้
ก็ความสุขครับก็มีครับมีตอนแรกมันจะเหนื่อยครับพอผลผลิตมันเริ่มได้ก็มีความสุขตรงนี้ครับ ครับตอนได้ผลผลิตนี้ครับ มันก็เริ่มหายเหนื่อยแล้วครับ พอมันโตแล้วเราไม่ต้องดูแลอะไรมากมายครับคือมันเลี้ยงตัวเองได้ครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าอีกสักปี2 ปี
ครับ
พอผลผลิตมันออกมาเยอะๆเนาะโอ้อันนั้นเนี่ยคือ
ครับผม นั่นแหละครับอันนี้คือเราประสบความสำเร็จครับ
ครับผม แต่ตอนนี้ก็จะมีคนมาศึกษาดูงานเรื่อยๆนะครับ
<laughs> อ่าใช่ครับ
ก็หวังว่าอีก 2-3 ปีครับผมจะพาทุกคนได้มาอัปเดตดูเรื่อยๆครับจนกว่าทุเรียนจะออกลูก <laughs> กะว่าอีกกี่ปีจะให้มันติดลูกนี่
ครับผม ครับผม <laughs> ก็ประมาณ2 ปีครับครูครับ
2 ปีเนาะ
2 ปีครับนั่นแหละ
ประมาณสัก5 ปีอะเนาะ
ครับ5 ปีว่า5 ปีให้มันเอาลูกให้ต้นมันสมบูรณ์ก่อนครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้พี่แอ๊ดก็ปลูกไปแล้ว3
อย่าพึ่ง
ปีนะ
3 ปีครับ3 ปีแล้วครับ ให้มันสมบูรณ์ก่อนครับค่อยว่ากันครับ
เนี่ยครับ แต่สุดยอดนะน้ำอุดมสมบูรณ์ปลานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว
<laughs> นานด้วย <laughs>
นี่ครับ โอเคนะครับว่าก็มาติดตามสวนของพี่แอ๊ดถ้ายังไงเดี๋ยวจะพาทุกคนมาอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสวนที่พาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณครับพี่แอ๊ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ